คาถาทศพลประสบผลสำเร็จแบบยาวๆ โดยอ้างหลักจากทศพลญาณ พลัง10ประการของพระพุทธเจ้า ผสมกับคติสอนใจสำหรับการดำเนินชีวิตให้ถึงความสำเร็จ คาถาทศพลสำเร็จ ผู้ใดมีปัญญา ดังอาทิตย์ส่องฟ้า ย่อมรู้เหตุแห่งการเกิดและการดับ ผู้ใดมีสติยั่งยืน ดังขุนเขา ย่อมไม่หวั่นไหวต่อทุกขภัย ผู้ใดเพียรพยายามไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ย่อมก้าวผ่านอุปสรรคทั้งปวง ผู้ใดมีเมตตาและกรุณาเป็นที่ตั้ง ย่อมมีมิตรสหายเกื้อกูลหนุนส่ง ผู้ใดมีศรัทธาในความดีมั่นคง ย่อมได้รับพลังแห่งธรรมค้ำจุน ผู้ใดมีขันติ อดทนต่อคำยามเหยียด ย่อมสร้างป้อมปราการให้ใจมั่นคง ผู้ใดไม่หลงในลาภ ยศ สรรเสริญ ย่อมไม่ตกอยู่ในเงื้อมมือแห่งมาร ผู้ใดมีปัญญารู้ประมาณ ย่อมไม่เสียสมดุลในเส้นทางชีวิต ผู้ใดตั้งความหวังไว้ที่ความจริง ย่อมพบความสุขอันแท้จริง ผู้ใดรู้แจ้งในธรรม ย่อมถึงซึ่งชัยชนะอันสูงสุด ความหมาย คาถาทศพลนี้เป็นการนำพลัง10ประการมาเป็นหลักสู่ความสำเร็จ ปัญญา รู้เหตุผลแห่งการกระทำ สติ ไม่ประมาท วิริยะ เพียรพยายาม เมตตา มีน้ำใจ ศรัทธา เชื่อมั่นในความดี ขันติ อดทน อุเบกขา ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม มาตาปัญญา รู้จักพอดี สัจจะ ยึดมั่นความจริง ญาณ เข้าถึงธรรม เมื่อปฏิบัติตามพลังทั้ง10นี้ ย่อมหนุนนำให้ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม